ตั้งไม่เป็น ไม่มีเพลง ตั้งไม่เป็น เอาติ๋มก็พอแล้วป่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว อันแรกโมก่อน แน่นั่นน่ะ
ทำงานกันไม่ออก
ไปเลย เดินเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เปิด อ้าว underarm แล้วก็ shoulder
ไม่เอาดีกว่า ไม่มีเพลง เพลงไม่ออก
ไม่ได้ออก
เออ งั้นดูเต้น
เออ
อ่ะ เป็นร้องเพลงให้หน่อย หนึ่ง สองสาม
เพลงอะไร
สี่ ห้า หก เจ็ด
รักฉันจวนหวนอะไร
เจ็ด
ให้รักนั้น เธอลำพัน ฝันคะนึงถึง
สอง อีกรอบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเปิดเครื่องก่ะ
สาม
เดี๋ยวเราไม่ได้จบ
โอ๊ย เปิดแล้ว
เออ เปิดเพลงเลย
เออ
เปิดเพลง
เดินตามแล้ว underarm
เออ เก่งเลย
สกีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สกีดนะ หนึ่ง นับหนึ่ง
ของเราเปิดไม่ได้ใช่ไหม
นับสอง เฮ้ย มันก็ออกแล้วนี่ สาม ออกค่ะ underarm เดินน้องเพชร เดินมาหาหนู เดินมา อย่างนี้แล้วก็สกีดอาร์ม
ไม่มีสัญญาณของเรา
หนึ่งนะ
เปิดเจอไหมคะ
สอง
เจอ ถ้ามันทำไมไม่เล่น
สัญญาณไม่มี สัญญาณไม่พอ
Underarm
นั่นแหละ นั่นแหละ ได้แล้ว
ต่อด้วย
อ้าว เป็นคาราโอเกะ เอาใหม่ได้ก่อ เอาใหม่ได้ก่อ
เสร็จแล้วค่ะ เราจะไปที่อื่นต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติ๋มก็ไปใส่เพลงเอง
หันไปนู่น หันไปนู่น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวติ๋มไปใส่เพลงเอง หันไปหาเรือ